สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาทำไตรโคเดอร์มาจากพด.3นะครับ ไตรโคเดอร์มาก็คือเชื้อราดีที่ไปกำจัดเชื้อราไม่ดี ในต้นพืชหรือว่าในดินนะครับ ก่อนอื่นผมก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ปริมาณก็ไม่มีอะไรตายตัว เดี๋ยวผมพามาดูหน้าตาของพด.3นะครับ ก่อนอื่นผมใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าประมาณ 5 ลิตรนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ใส่พด.3ลงไป คนให้เข้ากันประมาณ 5 นาทีนะครับ คนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเติมรำอ่อนลงไปนะครับ รำอ่อนที่ได้จากโรงสีข้าวนะครับ ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็คนครั้งสุดท้าย ทิ้งไว้ประมาณ 1 สัปดาห์หรือว่า 7 วันนะครับ เอาไว้ในร่ม ห้ามโดนแสงแดดนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท ขอบคุณในการรับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ